นี่เนาะจ้ะสำหรับอันรายได้เฮาช่วงนี้มาจากพริกแห้งเนาะเป็นพริกแห้งพันธุ์ยอดสนปลูกหลังนานั่นเองนะจ๊ะพริกยอดสนตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะอันนี้คือพริกแห้งโลละหนึ่งร้อยบาทเขาเจ้าสั่งมาเนาะมื้อนี้ไอ้ร้อยไอ้สิบสิบไอ้โลละร้อยสิบถุงเนาะเพิ่นสั่งมาสำหรับโลละร้อยก็จะเป็นประมาณว่ามีหน่วยน้อยกับหน่วยด่างเนาะอันนี้โลนึงเนาะจ้ะหนึ่งร้อยบาทเนาะเอาไว้ไปเฮ็ดพริกป่นเนาะจ้ะแล้วก็มีตัวนี้จะเป็นพริกงามๆแน่เนาะก็จะคัดเกรดแล้วเนาะร้อยแปดสิบบาทเนาะจ้ะแล้วก็ที่เหลือก็ยังบ่ได้คัดเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะอันในกระด้งนี้เฮาก็ยังคัดบ่แล้วแต่ว่าอันนั้นคัดแล้วแล้วเนาะแล้วก็รอคัดอีกเนาะนี่มีอยู่ สามสี่ ถุงรอคัดเนาะจ้ะพริกแห้งพริกแห้งเฮาก็คัดเรียบร้อยแล้วเนาะยี่สิบกิโลสำหรับลูกค้าสั่งเมื่อสำหรับลูกค้าสั่งมามื้อนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเฮาสิไปอันจ่ายเงินให้คนเก็บพริกสดเนาะเดี๋ยวจะไปจ่ายเงินคนเก็บพริกพริกยอดสนเฮาสิอยู่อีกถุงหนึ่งเนาะจ้ะจะเป็นถุงที่อยู่ไกลเฮือนอยู่ประมาณสองกิโลนี่เนาะจ้ะมาถึงแล้วเนาะสวนพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ปลูกพริกพันธุ์นี้เนาะจ้ะส่วนมากคนแถวนี้จะปลูกพันธุ์นี้หลายเนาะช่วงนี้เป็นปัญหาคือพริกราคาตกต่ำเนาะพ่อค้าคนกลางเข้ามากะซื้อในราคาถูกนั่นเองเนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เรามาจ่ายเงินค่าเก็บพริกเนาะนี่มองนี้เลยเนาะจ้ะกะมื้อนี้ได้สี่ห้าคนนี่แหละเนาะเดี๋ยวมาฮอดแหละมื้อนี้ค่อยมาเร็วโพดเด้อบ่เร็วดักสี่โมงแหละ <laughs> มาเมื่อวานนี้เพราะว่าฝนตกย่านอย่างฝนมื้อนั้นไปยะคือแข้งมื้อนั้นผัดแข้งมื้อนี้ผัดยานบ่ว่านผัดยานฝนส่วนเฮาอยู่นครพนมเนาะจ้ะช่วงนี้พายุฤดูร้อนจะมาบ่อยมากเนาะจ้ะฝนจะตกบ่อยแต่อยู่กรุงเทพเนาะอันเกิดแผ่นดินไหวเนาะจ้ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะจ้ะอยู่กรุงเทพแต่ว่าเฮาอยู่สวนเนี่ยปัญหาเฮาก็คือฝนตกบ่อยเนาะแต่ถึงแม้ฝนจะตกแต่เฮารับงานหรือว่ารับออเดอร์มาแล้วเฮาก็ต้องเก็บเนาะถึงสิตกส่ำใดเฮาก็ต้องเก็บพริกคือเก่าฝนตกนะจ้ะเบิ่งตกก็เก็บคือเก่านะจ้ะสู้งานขนาดเลยคนสวนพริกนี่นี่ทางนั้นก็ผู้หนึ่งเนาะธรรมดาฉันว่ามะเขือแดงซื้อลืออยู่ จ้าทุกคนมื้อนี้เราก็มาเด็ดก้านพริกไว้ตากแห้งเนาะ อันนี้จะเป็นพริกที่เขาเก็บมา เราจ้างคนเก็บพริกอยู่ ห้าหกคนต่อมื้อเนาะ ก็บาง ก็ได้อยู่มื้อละร้อยสองร้อยโลนี่แหละเนาะจ้ะ เราเอามาเราก็จะมาเด็ดก้านเนาะ เพราะว่าอันของสไตล์คนสวนจะ เด็ดก้าน เนาะ ไอ้ของเราจะมีอัน เด็ดก้านตลอดเนาะ อันพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งนี่ มันจะมีหลายขนาดเนาะ ขนาดน้อยขนาดใหญ่ งานแต่ละมื้อละมื้อของคนสวนก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็จะมาเด็ดก้าน พริกเนาะ พริกที่ เราเฮ็ด หน้าแล้งเนาะ พอมีรายได้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย เราก็ปลูกพริกพันธุ์นี้จะเป็น พริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะ จะเป็นหน่วยน้อย แต่ว่ารสชาติเพิ่นก็เผ็ดหอมอยู่ เขานิยมเอาไปเฮ็ด พริกป่นเนาะจ้ะ สำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะ เดี๋ยวอัน เราก็ มื้อหนึ่งน่ะ สำหรับไอ้สไตล์คนสวนมื้อหนึ่งเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ก็คือ ช่วงเช้าก็จะมีการเด็ดก้านพริกเนาะ พริกเนี่ยร้อยกว่าโลเราบ่มีความสามารถเด็ดแล้วในมื้อเดียวดอกเนาะจ้ะ ก็จ้างคนเด็ดอยู่ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ จะกางเด็ดก้านกิโลละห้าบาท ส่วนมากจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เฒ่าไอ้แถวนี้เนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วเพิ่นก็เด็ดก้านพริก กิโลละห้าบาทเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่เนาะ ส่วนมากสไตล์คนสวนจะเก็บพริกได้อยู่มื้อละ ร้อยกว่าโลก็สิกระจายไปแน่เนาะ ส่วนสไตล์คนสวนก็ เก็บอยู่ มื้อนี้ก็อยู่เรือนยังบ่มีไผเอาไปก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณไอ้ที่อยู่เรือนเนาะ อยู่นี่ประมาณนั้น หกสิบกิโลนี่แหละ ยังบ่มีไผมาเด็ดเนาะ แต่บ่มีก็ แต่มื้อนี้ก็ มีคนมาเก็บให้เราอีกสิบคนเนาะ เดี๋ยวไอ้ ก็สิได้ร้อยสองร้อยโลก็สิไปกระจาย กระจายไปให้คนที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ทางอื่นเนี่ยนะให้เขาเก็บหรือว่าคนเด็ดประจำก็จะเด็ดก้านประจำอยู่เนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพริกเราก็สิออกอยู่อาทิตย์ละ เป็นพริกแห้งเนาะ ก็สองสามมื้อก็ออกอยู่ร้อยกว่าโลแต่เราเฉลี่ยแค่ อันอาทิตย์ละหนึ่งร้อยกิโลพอเนาะจ้ะเพราะว่าเราจะเก็บมาแล้วก็มาเด็ดก้าน ก็เพื่อสิเด็ดแล้วก็สองสามมื้อคิดซะว่าบ่มไปในตัวเนาะจ้ะ พอไอ้เด็ดก้านแล้วเรียบร้อยแล้วสองสามมื้อก็ อัน แต่ถ้าได้หลายก็คือ แต่ถ้าได้หลายก็คือมื้อต่อมื้อเนาะมื้อนี้ได้อันร้อยโลก็คือล้างล้างแล้วก็เอาไปตากมื้อใหม่ก็ได้อีกร้อยโลก็เอาไปตากเนาะก็พอได้สามสี่แดดนี่เราก็เก็บมาเนาะนี่ก็คือพวกข้างหลังเรานี่เนาะ อันนี้ข้างหลังเราสามมื้อเนาะ ก็อยู่ประมาณห้าหกสิบกิโล ห้าหกสิบกิโลไอ้ที่เฮาอัน เก็บทุกสามวันเนาะทุกสามวันเนี่ยจะจะเก็บอยู่ห้าหก ห้าหกสิบกิโลพริกแห้งเนาะแต่ว่าเฮายังบ่ได้คัดเนาะเบิ่งข้างหลัง อันนี้คือรอคัดแต่จะคัดช่วงบ่ายเนาะจ้ะเฮาจะคัดช่วงบ่ายแต่ว่า ถ้าคัดไปแล้ว หรือว่ามีมีไผสั่งเร็วๆเนาะคนแถวบ้าน ถ้าเขาสั่ง ถ้าเขาสั่งเฮาก็จะ คัดให้เขาก่อนเนาะแต่สไตล์คนสวนจะคัดไว้ทุกวันเนาะวันละยี่สิบกิโลเนาะจ้ะ ก็คือ ขายเมิดยกเว้นว่าผู้ใดสั่งทางออนไลน์เนาะ ก็คนที่รู้จักกันเนาะคนอยู่ต่างจังหวัดหรือจังหวัดอื่นๆ เพิ่นก็มาช่วยซื้อประมาณนี้เนาะจ้ะ เฮาก็ถ้าผู้ใดสั่งฮอดสิบกิโลขึ้นไปเฮาก็ให้ค่าส่งฟรีเนาะจ้ะแต่ส่วนมากนะ ค่าส่งก็ คนที่บ่รู้จักเนาะมันมีค่าส่งอยู่สี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละต่อกิโลเนาะจ้ะ เฮาก็ถ้าผู้ใดสั่งน้อยก็ คิดค่าส่งเนาะแต่ถ้าผู้ใดอั่น สั่งฮอด อั่น สิบกิโลขึ้นไปหรือว่าสั่งประจำพวกร้านอาหารพวกร้านอื่นๆเนี่ยก็ จะฟรีค่าส่งเนาะคือจั่งมื้อนี้ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งเนาะส่งให้เขา ไอ้เจ็ดกิโลก็ค่าส่งอยู่สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนี่แหละ ก็ยังบ่ได้สรุปตัวเลขที่แท้จริงแต่เพิ่นไอ้ สั่งประจำเนาะก็ ใช้อยู่ปีปีหนึ่งก็ เป็นร้อยโลคือกันมันเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยสั่งตลอดแล้วเราก็ส่ง ไปทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละสิบกิโล บางมื้อคัดบ่ได้ก็ห้าหกโลเจ็ดโลก็แล้วแต่เราสิคัดได้แต่ก็ ส่งไปให้เพิ่นทุกอาทิตย์เนาะจะ มีลูกค้าประจำอยู่แล้วเราก็มีไอ้แม่ค้าที่ เฮ็ด หรือว่าแล้วเราก็มีแม่ค้าที่อั่นเขามาเก็บพริกเราตลอด เขาก็เอาไปขายนำไหนๆเขาก็ไปตลาดนอกนอกนอกจาก <laughs> นอกจากพริกสดแล้วเขาก็ เอาพริกแห้งไปนำเนาะจ้ะเขาจะ ซื้อทั้งพริกสดแล้วก็ทั้งพริกแห้งเนาะเราก็จะคัดสองเกรดคือกันเนาะ เกรดถูกก็คือมีหน่วยน้อยกับหน่วยด่างติดติดด่างนิดนึงเนาะ ก็จะโลละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้า หน่วยใหญ่ๆสวยๆก็ โลละร้อยแปดสิบบาทเนาะแต่ถ้าผู้ใดเอาสิบกิโลขึ้นไปเนาะ สิบกิโลขึ้นไปแม่ค้าก็จะให้อยู่กิโลละร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ะสำหรับ พริกยอดสวนที่เด็ดก้านแล้วเนาะอันนี้ขาประจำเขาก็เราจะให้เขาอยู่ ร้อยห้าสิบเพราะว่าเขาเจ้าซื้อไปขายตลอดก็ สั่งนำเราอยู่ประมาณปีละร้อยกว่าโลพู้นแหละเราก็เลยให้เขาเด็ดก้านร้อยห้าสิบเนาะแต่รายย่อยที่ผู้ใดอยากสั่งเรานะจ๊ะคือ รายย่อยที่สั่งทางไกลเพราะว่าเราก็ขายทางเพจขายออนไลน์คือกันเนาะ ก็เลย ให้ค่าไอ้คนละโลสองโลประมาณนี้ อันนั้นจะบ่ลดราคาเนาะจ๊ะเพราะว่าเขา สั่งแค่คนละโลสองโล ถ้าอยากได้ราคาร้อยห้าสิบต้องส่งเอ่อต้องสั่ง ไอ้ ถ้าอยากได้ร้อยห้าสิบต้องสั่งสิบกิโลขึ้นไปเนาะจ้ะ เราจั่งให้ร้อยห้าสิบ แต่ผู้ละโลสองโลนี่ก็คือ ราคาร้อยแปดสิบเนาะ ค่าส่งก็สิอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ ก็ยังบ่ ชัวร์ปานใดเนาะกับค่าส่ง แต่ ก็ไปเขียนไว้ว่า หนึ่งกิโลค่าส่งห้าสิบบาทเนาะจ้ะ หนึ่งถึงสามกิโลเนี่ยค่าส่งห้าสิบบาท ของเราเฮ็ดไว้อยู่เพจเนาะ ก็มีเพจขายสินค้าการเกษตรสดๆจากไร่ อันนั้นเรารายละเอียดถ้าผู้ใดสนใจอยากไปซื้อพริกก็ไปซื้ออยู่เพจนั้นได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เรา เฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเกษตรกรปลูกพริกหน้าแล้งเนาะก็ได้ขายคือกันเนาะจ้ะสำหรับไอ้สไตล์คนสวนก็ปลูกไปขายไปเนาะหลังนาดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด แต่ว่าสไตล์คนสวนน่ะจะเฮ็ดสวนอยู่ตลอดเนาะถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่า สไตล์คนสวนปลูกทั้งไอ้พริกมะ พริกมะนี่ขาวพริกฮ้อนลูกผสม แล้วก็พริกเกลือหรือว่าพริกกะเหรี่ยงพริกปีนั่นเองเนาะค่ะ จะมีอยู่ตลอดอยากปลูกพริกคือสไตล์คนสวนก็สามารถติดตาม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะในคลิปเราน่ะ เรามีวิธีปลูกพริกเนาะวิธีกาเบี้ยพริก แล้วก็วิธีเตรียมดินปลูกพริกเนาะจ้ะ ก็ ลงไว้เกือบทุกคลิปแล้วเนาะจ้ะตั้งแต่วิธีเตรียมดินตั้งแต่วิธีเพาะ ตั้งแต่อันทุกอย่างเนาะก็ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้แต่ถ้าผู้ใดบ่ได้ย้อนไปเบิ่งผู้เข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวสไตล์คนสวนก็ จะเริ่มเฮ็ดเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปตั้งแต่ การ เพาะเมล็ดเนาะเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ดเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มแบบละเอียดละเอียดสำหรับมือใหม่ที่คิดอยากจะปลูกพริกเนาะ สไตล์คนสวนก็จะลงคลิป ตั้งแต่ทีแรกเนาะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่ รับชมคลิปเราจนจบเนาะจ้ะเพราะว่าบ่มีฮอดเวลาเนาะเรา สำหรับสไตล์คนสวนบ่มีฮอดเวลาเฮ็ดคลิปเนาะก็ จะมีเวลาเด็ดก้านบักพริกนี่แหละเฮ็ดคลิปเนาะ โอ้